ไปดีเนาะนี <aan> ่ทางล่างมึงก็คือเขาเกี่ยวเขาแล้วแล้วเนาะนี่เกี่ยวเดี๋ยวเขาจะมาเห็นอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะไปเกี่ยวไอ้เบิางเนาะมันยังเข้ามาท่าได้เกี่ยวแล้วยังมีไฮเบิ้งที่ไกลๆขึ้นมามันยังไม่เคยเกี่ยวแล้วเนาะอันนี้คือเขาจอกเกี่ยวแล้วยังบอกเลยว่าไอ้หนองทานหลายคนเขาเกี่ยวแป๊บเดี่ยวแล้วล่ะสุดทางแหละแต่ว่ามือนี้ม่ซ้อทีไ่ตอนทำซ้อทีไงเนาะคือควายควายหอมลูกนึกว่ามีปอกเลยมาเหี้ยงทีข้างสี่เงียงก็มึงควายหน่อยโอ้ ฮ่าฮ่าก็เกิดไอได้โตอบบนี้ทุกคนผู้ลูกก็อยู่พูนเออเดี๋ยวไงโอ้ยนี่ได้หอคือหัวแมวเออน่าอุบุอยู่เอตาคุยอตาควยไม่ให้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 เดี๋ยววงน้องจะน้อยครับวางดุกที่มองแต่ว่าน้องมันบร่ได้กินทำเนาเพราะว่าตกสับ มันเกิดกลางคืนพอว่ะแมนบอกมันเด้อนาจะแมนได้บอกเจ้าพระท่าก็ได้บริหารเมนูอันนั้นสับหนองคั่วหนองงัวกินสำเนาเพราะว่าแม่มันกินแล้วแล้วเนาะมันเบิดจ่อยตูดตัวแม่ไี้บ่กเพราะว่าอันนี้ไปที่เตือนเอาถึกเกี่ยวกันถึกเกี่ยวนะเดี๋ยวเอาจีบนั่งไหนอุ้มมันขึ้นนั่งไหน เฮ้ยวิ่งม่าแนาดินถื้อๆเกี่ยวกับตัวนี้เห้องบริเกี่ยวโดนเนาะจะเข่าเมี่ยงอะไรเกี่ยวกับอะไรอยู่เพื่อนตัวได้ชิมาเกี่ยวให้เบิังอยังถ่ายกันน่อยคนละตะกอเนาะต้ไดเราวมนโตนะเอ็บปวดนั่นสินี่อยู่ๆไอ้ตะกุยตัวนั้นตัวนั้นเสาซื้อขำคู่เนาะไอ้ผ้ารวยตัวตัวตัวสีปีกายเนาะค่ะไพ่ติดตามสองห่อสองไอ้เนาะแต่ก่อนห่อจีถ่ายตอนมันออกลูกเลยตัวนั้นมีมีควายตัวหนึ่งออกมาก ข้อยดำหอบไว้ขวดดอนแต่ว่าข้อยตัวนี้นี่กับหัวดอนหางเยี่ยงกว่าขาอยเลยนะวะหัวดำหางดอกเออนี่นี่หางหางดอกดิหางดอกกันบอกหางดอกนี่อยตัวนี้ลูกคนกับสีเป็นแบบนั้นว่าจะได้ออกมาเบิ้งหันน่าจะไปจับเสือกันข่อยย้ำส้นข่อยเบิ้งส่วนไม่ส้นดอกมันบ็เลยหายไปนะมามามาไหนเดียวหัวคนกับสีเป็นสีน้ำ เออหางเพิ่นนี้เอ้ยหางว่ะไปเลยแขนมันเออขามันขาว่ะโอ้โหเว้ยหูหูได้พอว่ะเพิ่นเออหูเนาะอ้าจุ่มๆขึ้นนื่งหนึ่งเนาะได้อยู่มันดุกได้อยู่มันนะอุบมุ้นี้อุ้มตั้งหางเนี่ยจับได้หูอ้าจับกล่องเฉยขยันอันนี้ดีเลยค่อแม่แมวไม่หายไม่หายดอกมันจืดนะเจ้าของยุคเตวตามันเดือกอยู่ไปมาหามันโดนที่มันือจืดๆก่อน ดูดูขึ้นมากันหนึ่งไหมขึ้นมาคันหนึ่งไหมมาทำไเป็นตะขำขู่แต่ลุขึ้นไหมลูกลุกขึ้นโอ้ยจะขึ้นนักแต่ละนักกลมไม้อุ้ยมมนก็นักกลมไม้ปบหามันมันไ่อยากลูกมันอด็กนอตุยตุยว่าตุยตุยเด้อเจเป็ดอุบปลุอยู่ โมลูกับโอ้ยกว่า,างนี่ไม่ได้ขึ้กว่างเนาะขึ้ข้อยเลยแต่น,นั่นถ้าซื้อถ้าลุยน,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 นั่นเองคำคู่น้ออีกแล้วคำคู่นต้นนั้นจะเป็นต้นนั้นจะเป็นสีโตดอนเบื่อโตเลยอันน,นนี้ค้าอัน,านนี้ค้าในน,น,นนั่งหน่อยเออเออค้ามันค้าดอกอีกเลยเดี๋ยวคือแม่เลยอือคือแม่เลยหางอีกแล้วหางดอกเดียวกันเลยหางดอก อ๋แบบเมเลยหัวด่างหางดเราขื่นข้านึงใช่ไหมดุดใคคลิปกันไหมข้าหนึงไหมดุใครคลิปกอนมันแบบข้มันยกโนนี่ย่าครคลิปกๆอลนเลยให้ให้หางเงินทองกันที่ลาลุกๆลุกมันมาลูกเยลูกแล้วเออขาอยโอ้ขาเลยมันกรงลูกเออมันกงออกมือเ้านี่เนาะหักต่พอตุยแห้งไบางทีไกลๆเนาะตุยตุยองมเสานี่พวกท่านสัมบไกินนาสั่ มันก็แม่มันกินล่ะอือสักคําคูณนี้นี่เขาว่ามันขีดทีได้มันบเหรอเห็นบ่โอ้ยจะขีดทีบ่ฮะบ่แม่มันด่านซับด้ยนี่มาก็ด่านซับสิด่าดซับไปบหน้่เดี๋ยวไปย่ปะแบบหาไม่ต้องลครต้ามันน่ะจะไม่สะเเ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 เงเเเเ นี ela, ่เก oh, no. like ี o, o, si like ่ยวสองเกี kann, ่ยวอ้าวน้องน่อยจะเอาเกี o, De o. De o, o o, ่ยวหนึ่งเกี่ยวหนึ่งบริเกี่ยวหลายปีแล้วมั้งเขาเมียงนะเดี๋ยวสิไปเกี่ยวให้เบิ้งยืนหันเนาะบอกวิธีการเกี่ยวพี่ปอมนี่เกี่ยวเขาเป็นป่ะพี่บอกโอ้โเคย์เบาอยู่บ้านเลยโอ้แม่เนาะเกี่ยวกาแฟเพราะว่าพี่ปอมอยู่บ้านสิอยู่ทั้งอ่าปากซองแรนน้าเนาะสิเป็นปลูกกาแฟปลูกวังแงงเหมือนเดิมเลยสินะเม็ดเขางามได้นี่ัวใหญ่ดีเต็มมีเต็มหน่วยได้ แค่นี้แค่นี้บวมเนาะแค่นี้เกี่ยวง่ายนี่หน้าเ้าก็ับสุดผิดอะกวางเติบอยู่ต่อไปพวกเอาก็เป็นเสียเป็นเจกันเนาะเวลาขายโมเมน่นะบ๊ายบายเดี๋ยวสียางไปห่ออุบุกันเนาะโอ้ยเงี้ยไปหน่อยเนี้ยหน่อยคืขอขาดเนาะใส่กอใส่กุ๊บกลับไปมาหนาเต็มส่ง Kheo là khóa sĩ pháo, phải phên phòn, phên phòn để nó thường phòn đó ừ, à. Mặt ừ. vậy nào cũng không hạn hình ạ là mặt, xa, bộ... à. là không sĩ pháo Thì bọn có phòn Ừ Cái ừ. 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 <laughs> ừ. này không sử dụng được thường hả? Sử dụng không? Sử Cái này không sử dụng phần chụp Ừ này Nhà mượn chứ mượn chứ เออไปเกี่ยวจุ่แจุ่ดไหมไปแก่ทุดใส่ก่อนนี่เวลาแบกเขาเนี่ทิมักเอาหยานี่มามัดเนาะให้เตะลบเนาะแต่ก่อน,เ,นเวลาขนข,ขนเขาเฮ็ดกับรักกันเตะลบขันไฟเตะลบเลยก็หัวฟกจอบหัวกัน,นมวนตัดเป็ยังไงนี่ฟอนมิดสวย ท like ี่ปอมาเกยวขาหน่อยเนาะไปไปมือก okay, okay. ี้ก็สิเขิดมาเดือนที่เพชรเดอนที่เพชรวัวล์ตอกเดอนที่สองวลล์อยาวอ่ะจ้วลล์็กตาบอกว่าถือจับโมโมตานี่โโอโอเคนี่ก็เป็นเดือนที่เรนี่ให้บอกทมีลมวอยวอยวอยัดมาลมเย็นๆเนาะ บัวได้บ okay. ัวถ้าม uh. ีครูมีของกันสิหนาวใจหนาวไปจะสั่งหรอกมันหนาวไปจะสั่งนี้หนาวเงาเงานี่เขาระวังนาะเขาตรงไปหยับบัได้เท่าตรงตรงมือหยับเออนี่ให้ให้ติดเทียงเขานี่อยู่ติดอยู่เพื่อนเขานี่มันสีเป็นแบบเขาลมเนี่ยสีเกี่ยวใหญ่นิดนึงเขาอ่ะลองมาเกี่ยวเลย้องหน่อยลงไปให้น้องหน่อยโซ่พี่เมื่อก่อนเนาะนี่นี่ยังอยเกี่ยวตัวนี้ลงไปเลย นี่เขาโลมหน่อยเนาะแห้งหน่อยโซ่พีมมือก่อนเอาใส่คุปปะหรือเปล่าคุณหละอจิตตลกแล้วสองเนี้ยเอามีไม่ไ,มได้เอานู้นเลยนี่เบิ่งดีๆนี่นี่ไม่ได้เอานูนเลยนี่เกี่ยวมันคือบูเขาอนี่เขาเอื่อนมาเกี่ยวกล่องยังเกาะกล่องปีกันบ่เออมันแบบแต่ว่าขอเกีก่ยวลร่วงรุมบุว๋วรุมบุ๋วแบบง่ายไหม เกี่ยวอีสัยเนาะเอา้าเกี่ยวมันอยู่บนเขาไปแน่เนาะสิเกี่ย,ยวแา้ทีแต่เบิรงนี่คือเนาะว่าเป็นยังไงว่างไปหมุนยังว่างหน่อยเปล่าเนอะนี่จะขุนโอเคมาเดี๋ยวพี่ป้อมทายให้เดี๋ยวสีลองเกี่ยวกันไปเดือดโลกเกี่ยวแรงจริงๆเขาหลบเกี่ยวไงฮ่าแต่ว่า,วลา,าหววลาา <Okay. S 2> บทั้งหน่อยสิเกี่ยวง่ายแน่นี่บวเจี๊ยบเอวเนี่ยยังจุดไมาดี๋เกี่ยวมานจะปี๋เลยวะนี่ลุ่นหน่อยนี่ ปกติก็ต้องมีสบมือเนาะเพื่อสางสางเขาหนักหนึ่งนี่นายูมันเกีจะเข่าหรือมันออกเข้านอนนะโอ้เยอะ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 จะอะไรเนี่ยโอาเอาจีเกาแล้วเขาก็จับบางทีแล้วก็สางบอกเขากี่ยวสางไม่จังแบบโบรี้เออเอามือสางอะไรเันมีสบมือเนาะเขาเอาเขามีสบมือเขเอามือสางอันว่า มราอยากเอามือสางเอาเกี๊ยวเองสิเอาสางเขาเอ่ญยังไงนัอไงจะก่อนอิญยังก่อนเพื่อเพื่อเพื่อยังไงนี่ใบปิวมันเนาะเออเออใบปิวใบปิวมาเท้อเวลาทีเข้าไปตีหรือว่าแบบนั้นมันสีโบมันสิปัดง่ายเลยนะเวลาตีเขาอันนี้ใบวีเออใบวียังหน่อยใบวีมันกับสีโบอันนี้ใบวีแล้วจะดื้อ้า เขากรเขาได้กำนึงแล้วเขากรเอาลงสิเนาะกระลงแบบนี้เลยเกี่ยวมันเป็นหนาสิเดี๋ยวมาเกี่ยวเป็นหนาเนาะเอาหน่อยเนาะยวไหมาต่องเกี่ยวกระโตเพื่อนมันห้เกี่ยวเลยเกี่ยวตำกล่องปีมันนึ่นี่ยมันยัมีกล่องปีอย่เบิรงเนาะนี่นี่กล่องลำมันหนี่งเนี่ยเกี่ยวตำกล่องลำเลยหนึ่งหนึ่งพอดีไง เหตดอันนั้นเป็นปะเฮ็ดเป็ดปีเป่านะเป็ดเป่าหรออ่ะเ็เปนะขาจะมีแต่ว่าเฮ็ดได้ตอนนี้เอ้ท่านท่านท่านเกี่ยวเกี่ยวไว้แน่กสิเทียนท่านคุ้นแต่ว่าเคยเกี่ยวตลอดสิเทียนเกี่ยวเกี่ยวไหวนะเกี่ยวแบบหนาวป๊อปป๊ออันนี้เขาลุกที่เกี่ยวอย่างนั้นหนึ่งเนาะมันาคอยเกี่ยวจะบ้าหระวังมันกอมือนี่เพราะว่าเวลากอขึ้นมาอนี่หระวังนี้เกาะอันี่บางคนเกี่ยวเป็นนี่ก็ปั๊บออกเลยด้ ก็เขาขาดมือขาดเข้ามืใส่ทุงมือเขาก็เอาหนีสางกันเนาะโอ้ยนอยเชี่เป็นเชียอโอ้โอ้เหนื่อยเกียวเกี้ยวเขาน่อยมันเกี่ยวแล้มันเกี่ยว่บอเกียวมันเขาตัวนี้อเขายังเกียวได้เอาเอาด้ยยข่เกียวเปลี่ยนวางไว้ามเกียวเหน้านี่นะีไก่อีนึงบ่อซ้ำอยู่ มันจะเปื้อนนิดนึงน่าดูดมเนาะขี้ดินนิน่อยเขาไม่โแเหงวนเลนท่านเกี่ยวไว้ไเหมือนแบบนี้ดับมุดซึ๊บๆเป็นอย่งขั้นสงเพราะว่าเขาตะกรอนอ่ะเวลาเกี่ยวเกี่ยวสองสองก้นเลยโคตรเกี่ยวร้ายแม่ห้องเลยเป็นคนเกี่ยวเขาไหวแห้งเกี่ยวเขาเทียนเกี่ยวเขาไหวนะไก่อะไรพี่กบพี่คือขายไก่เหรฮะนี่ยไก่ไก่เนงไก่เห่ไก่แค่ไหนคือไก่ ไก่คือไหนคือไก่ตั้งไว้แบบเบบี้หยอกแต่ตอนตีมันไม่ง่ายนี่หีนเกียรนี่นนนทำเป็นวะเพราะตัเราลี่ยนจริงๆนะเขาก็เขาก็หน่อมหน่อมหน่อนต่อนี่นะว่างเลยทีนะเขาเนี่ยเจ้าหันเกี่ยวสูงโพดหังเกี่ยว์จุดจัมขีเขาเอาทำไมนักสันโพด Bon. đó, tao nó ngoại thôi nè kéo yêu xuống cái đại Không ok yêu đại học đừng đừng mặc dù tốt cái ăn không có kéo lại nó เก็บแล้วหลนหนึ่แหละครับลายพดมือเดียววไงเล่งเสาเดียวเอเสาเสารบเสารบนึงะไรอเดี่ยวมอเดีวขอยางเข้ามาเกี่ยวเเข้ากคนเมื่อเี้นเดี่ยวนหเลยแบบเดียวนะเดี๋ยวเขาลยาวนึง แต่ว่าล้มลมลมตอนนี้พอดีงามันก็มากเกินไปพอดีขี้กเกียวได้สร้างไว้บิเฮ้ยมาสร้างไว้บินั่งหนาะสร้างขนาดไหนขี้เกียจมากกับชีวิเลย hai chiều, chiều, sao chiều, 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 กะอาชีพสุน่ากะหนึ่งอย่างนึงเนาะสุดำหน้าเลยกะมาเกี่ยวเขาอย่างหน้ามาเกี่ยวเขาแต่ว่าทุกอาชีพก็ต้องกินเขาจากสุน่าเข้าเนี่ยแหละเห็ดคุณคุณเว้ยคุกปอเพียงมวยม้าคนี่เอะแมนปอเปียงแหละทุกอย่างกะ เกี่ยวมันเขาเนนาะติคนอันน <oh> you know, uh ี huh. uh ้เ huh. กี่ยวบ่เขาคนนีเนาะตะบากระดอยุตอะานนีตั้งวเพื่อไปตอนตีต้นหยีบจักหันมันสิง่ายบปัดใบวีไรใบวี่งนกระ่มีไใบวียังเหอใบวีแมงบวีใบที่มันตายเนอแมงใบว ยาวแล้วก็ต้องเอาไปตีบางที่ขั้นแต่ก่อนขั้นมุ้มันมุ้ยจักเด็กบางคนก็นตีตบทุกอย่างหรือว่าเ<ม>ขาเห็นหน้าไอ้ดีเขาเขามีเงินหลายก็ใส่เอามัดมัด,มดหล้วก็ใส่ไม่เขาเอื่อมาไม่อยังวันหน่อยใม่ขมับเออไม่ขมับตีลงเลยสิปูลงหล่ะก็เป็นเอาหินเอาหินกองเอาก้อนหินอยู่ทั้งกลางแล้วเอาไม่ขมับตีตีลงเป็นไรจะเไรเออเมื่อยแต่ปูใส่ต้องมีแห้ง เป็นคนที่แข่งเหรอผู้หญิงของฟัดผู้หญิงก็ตีกันแหละแต่ลังลังมากเพราะกะจีใส่ตัวว่าจักเหยียบเพื่อนน้อยตื้อทรายเห็นในคลิปมือตอนยางหล่อแหละมีจักเหยีย์มันน่ะอยากซึ้งๆหนึ่งกะใส่หยับหยับหยับตื่นเมื่อยจะขาเดี๋ยวนี้ให้สบายเดี๋ยวนี้มันมีรถพนเลยเนาะรถพนแต่คนถามว่าคือโบใส่รถเกี่ยวหน่้านี้วานเทายังบ่ได้แบบยังบ่ได้เฮ็ดหน้าวานนะส่วนร้ายไม่เฮ็ดหน้าดำเมาแล้วกะรถเกี่ยวกับพวกท่านเองนี่เนาะยางมันกับ หน้ามันบวชเลยเวรร้ายไปนะขันรถเกี่ยวมันเกี่ยวมันก็บระคุบก็เลยมีแต่ใส่แห้งคดนั่นแหละเกี่ยวเถอะนะซื้อสายตาเนาะหน้าหน้าเขาหน้าเข่าเนี่ยกว่ากว่าหน้าเข่าจะใส่เขาใส่เขาเตาเถอะนะหัว่ขาห้องวลาเห็ีดอก แต่ละคนก็มีแต่อาที่เหี่ยงงานคุ้ยมันนะนะมีแต่คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะสีพม่าเบิ่งสมาชิกใหม่คุ้ยหน่อยเกิดแต่ว่าค้ายังแข็งหมดเลยมันยังมทะยางมือหนาจึงทายเบิ่งใหม่ดีแม่เมันเกิดตาเกี้ยวของหมอกนี่พวกปกติคุ้ยกับบ่ได้คุ้ยเว้นคุ้ยขึ้นหัวหมดเลเนาะมีอยากไปเห็นตรงนี้นะกับบ่อคุ้ยเลยเวนมีแต่พอแล้วสิเป็นคนที่เรี่ยงงานนี้นะกับไปคุ้ยเล่าหน่อยเนาะถ้าเมียกับสิขายไปแต่งเมี่ยวเถิดจ้ะแต่คุ้ยเล่า ขอบใจทุกคนเนาะที่มาติดตามสองไอ้น้องหล่ะกับสรับสนุปอกสองไอ้นอ้องเขาตลอดเนาะขอบใจทุกคนเนอะบ๊ายบายเจอกันคลิปหนานะ้าเนาะ